สวัสดีครับท่านคุณผู้ชมทุกท่านก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ขอให้ท่านคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า จากข่าวสารประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 ในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 มีนาคม 65 และในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนจึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือจะได้ผลกระทบในระยะต่อไป ซึ่งจะมีลักษณะของพายุดังนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนช่วยคลายความร้อนลงส่วนในช่วงวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 65 ความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน จึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน 65 เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งเวียดนามตอนใต้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 มีนาคม 65 และในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่า ที่อาจจะก่อเกิดขึ้นได้โดยขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยภาคเหนือในช่วงวันที่ 27 มีนาคม 65 และในช่วงวันที่ 31 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 65 จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ในช่วงวันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึงร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 27 มีนาคม 65 และในช่วงวันที่ 31 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 65 จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ในช่วงวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 65 อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึงร้อยละ 30 ของพื้นที่ ภาคกลางในช่วงวันที่ 27 และวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 65 จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 ของพื้นที่ในช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 มีนาคม 65 และช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึงร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 มีนาคม 65 และในช่วงวันที่ 31 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 65 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 65 อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึงร้อยละ 30 ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 65 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึงร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 65 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 65 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึงร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน 65 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 27 มีนาคม 65 จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ 28 มีนาคมถึง 2 เมษายน 65 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึงร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง ลมใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ขอให้ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน